การเตรียมพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 คือโจทย์ข้อสำคัญที่เชื่อมโยงให้หน่วยงานทุกภาคส่วน ภายใต้สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เดินหน้าผนึกกำลังร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง มุ่งสู่เป้าหมายในการพัฒนา ยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้มีประสิทธิภาพทั้งด้านความรู้และทักษะวิชาชีพให้ตรงตามความต้องการของภาคธุรกิจและสังคม สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้จัดทำโครงการความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานในสาขาวิชาชีพด้านต่างๆ เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและสังคมที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งรวมถึงความต้องการกำลังคนที่มีทักษะฝีมือที่ขาดอยู่ประมาณ 200,000 อัตราใน 2-3 ปีข้างหน้า สามารถรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจที่คาดว่าจะเติบโตด้วยนโยบายการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน 2.2 ล้านล้านบาทของรัฐบาล ที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งทางบก ทางเรือ และทางอากาศ และโครงการบริหารจัดการน้ำ 3.5 แสนล้านบาท ทั้งนี้เพื่อยกระดับความสามารถและโอกาสในการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หากการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นการปูพื้นฐานการศึกษาสำคัญที่ช่วยหล่อหลอมสมรรถนะและความรู้ เตรียมความพร้อมที่หลากหลายให้แก่เด็กและเยาวชน เพื่อเข้าสู่กระบวนการพัฒนาให้เต็มตามศักยภาพและความถนัดเฉพาะบุคคล ความเอาใจใส่และการมีส่วนร่วมรับผิดชอบอย่างสำคัญจากครู ผู้ปกครองและสังคม จะช่วยประคับประคองก้าวน้อยๆก้าวแรกในช่วงปฐมวัยให้เติบโตและพัฒนาตนเองไปสู่ความต้องการที่เหมาะสมได้ การอาชีวศึกษาคงเปรียบได้กับกลไกสำคัญที่ช่วยส่งเสริมหล่อหลอมให้ผู้เรียนแต่ละคนมีพัฒนาการทางด้านทักษะวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และสร้างความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และเป็นบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ เปี่ยมด้วยความรู้ความสามารถด้านทักษะฝีมือ เป็นที่ต้องการของภาคแรงงานและสังคม ตัวอย่างความสำเร็จที่ปรากฏจากโครงการความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและภาคเอกชน หลายโครงการจึงเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนที่ได้รับความนิยม ทั้งในภาควิชาอุตสาหกรรม พาณิชยกรรมและการบริการ เกษตรกรรม คหกรรม และอีกหลากหลายสาขาอาชีพ
ที่ผมมาเรียนอาชีวะก็มีอย่างเดียวก็คือว่ามาเรียนแล้วผมชอบที่มันมีวิชากิจกรรมองค์การ ก็คือว่ามันมีเวลาให้เราทำกิจกรรมเพื่อชุมชนนะครับ
หนูนะคะก็จบม.6 มาแล้วก็มาเรียนต่อสายอาชีพนะคะ ก็อยากเชิญชวนนะคะน้องๆและเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากมาเรียนก็คือเราถ้าไม่อยากเรียนแต่ในตำรา หรือเรียนที่แบบทฤษฎีอย่างเดียวแต่เราอยากปฏิบัติก็ขอให้มาเรียนนะคะ เพราะว่ามันใช้ได้จริงคือเรียนรู้จริง แล้วก็ปฏิบัติจริงแถมได้เงินจริงด้วยค่ะ มีสร้างรายได้ระหว่างเรียนด้วยค่ะ
จุดมุ่งหมายในอนาคตของผมนะครับที่ผมได้คาดหวังไว้นะครับ ก็หลังจากจบการศึกษาในระดับปวสนี้นะครับ ผมก็จะเข้าไปเรียนในระดับมหาลัยต่อ จะเลือกเรียนในสาขาวิชาวิศวะไฟฟ้า ผมก็จะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ยังใช้ภูมิฐานของทักษะวิชาชีพเหมือนเดิม แล้วก็จะ ทำงานเลี้ยงครอบครัวให้มีรายได้
การจัดหลักสูตรทางด้านอาชีวศึกษานะครับ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนนั้นเนี่ยมีความรู้ แล้วก็มีทักษะในวิชาชีพ ประโยชน์ที่สูงสุดที่เขาจะได้คือเมื่อจบการศึกษาออกไปแล้วเนี่ยเขาสามารถนำความรู้เนี่ยไปประกอบอาชีพได้
นอกจากความรู้และการพัฒนาทักษะวิชาชีพอันเกิดจากการลงมือปฏิบัติจริงแล้ว ยังสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับตนเอง ชุมชนและสังคม สนองตอบต่อความต้องการกำลังคนทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพในตลาดแรงงานอีกด้วย การอาชีวศึกษาจึงตอบโจทย์เป้าหมายการศึกษาของชีวิตด้วยคุณค่า ประสบการณ์ และรายได้ที่เติบโตงอกงามขึ้นตามศักยภาพ เปรียบประดุจเข็มทิศที่นำทางชีวิตไปสู่อนาคตทางการศึกษาที่ใฝ่ฝัน และมุ่งมั่นสู่ธุรกิจที่มั่นคงต่อไป การขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมีจังหวะของการจัดการอาชีวศึกษาจากปวช สู่ปวส และปริญญาตรีสายปฏิบัติการ ทุกวินาทีชีวิต ฟันเฟืองตัวเล็กตัวน้อยเหล่านี้จะยังคงทำหน้าที่อย่างแข็งขัน เพื่อช่วยผลักดันให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง
เรียนสายอาชีพนะครับจบแล้วเนี่ยก็มีงานทำแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปเรียนต่อได้มีเงินใช้นะครับมีอนาคตที่ดีเรากำลังต้องการท่านอยู่นะครับ
ภาคการท่องเที่ยวของไทยมีการเติบโตสูงมากนะคะ มาเรียนอาชีวะด้านการโรงแรมและการท่องเที่ยวเถอะค่ะ รายได้ดีนะคะ มีงานทำแน่นอนค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้ปีนี้เป็นปีแห่งการรวมพลัง ยกระดับคุณภาพการศึกษา จึงเป็นหน้าที่ของหน่วยงานในสังกัดที่จะร่วมมือกันส่งเสริมให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและวิชาชีพ ให้มีคุณภาพและมาตรฐานเทียบเท่าระดับสากล เพื่อรองรับความต้องการแรงงานเฉพาะด้านที่ขาดแคลน และเตรียมตัวสู่การเป็นประชาคมอาเซียนในอนาคตด้วยความภาคภูมิใจ
เราต้องการกำลังคนอีกมากในการพัฒนาประเทศ มาเรียนสายอาชีพกันนะครับ มีงานทำรายได้ดีแน่นอนครับ